ในความวุ่นวายของชีวิตที่เราต่างเร่งรีบและไขว่คว้า บางครั้งเราอาจหลงลืมไปว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ไม่ไกลเลย ลองหลับตาลงสักครู่ แล้วปล่อยใจให้เดินทางสู่ผืนดินอันกว้างใหญ่ ที่ซึ่งเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตกำลังเติบโตอย่างงดงาม สีเขียวชอุ่มของท้องทุ่งนา คือภาพสะท้อนของความอุดมสมบูรณ์ คือพลังแห่งธรรมชาติที่มอบชีวิตและความหวังให้กับทุกสรรพสิ่ง ณ ที่แห่งนี้ กระท่อมน้อยหลังหนึ่งตั้งอยู่อย่างสงบท่ามกลางอ้อมกอดของธรรมชาติ หลังคามุงด้วยหญ้าคา เรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยภูมิปัญญา สายน้ำใสไหลเย็น หล่อเลี้ยงชีวิตและชโลมจิตใจให้ผ่อนคลาย ดอกไม้หลากสีสัน เบ่งบานริมฝั่ง คือรอยยิ้มของผืนดินที่ต้อนรับทุกการมาเยือน ทุกสิ่งรอบตัวล้วนดำเนินไปตามจังหวะของตนเอง สายน้ำที่ไม่เคยหยุดนิ่ง สอนให้เราเรียนรู้ที่จะปรับตัวและก้าวต่อไป สายลมที่พัดผ่าน กระซิบเตือนให้เราปล่อยวางความกังวล และสัมผัสกับความเบาสบายที่มีอยู่จริงในทุกขณะ ความสุขอาจไม่ใช่การครอบครองสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่อาจเป็นการค้นพบความงดงามในสิ่งเล็กน้อยรอบตัว คือการได้เห็นต้นข้าวเติบโต ได้ยินเสียงนกร้องเพลง ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ และรู้สึกขอบคุณต่อทุกสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ ที่นี่คือบทเรียนแห่งชีวิตที่สอนให้เราเข้าใจความหมายของความพอเพียง ความสุขจากการให้ และความสงบที่เกิดจากภายใน เมื่อหัวใจของเราเชื่อมโยงกับธรรมชาติ เราจะค้นพบพลังที่จะเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายด้วยความเข้มแข็งและอ่อนโยน จงเปิดหัวใจของคุณ รับเอาพลังแห่งผืนดินนี้ไว้ แล้วคุณจะพบว่า ความสุขและความสงบ คือสมบัติล้ำค่าที่อยู่ใกล้ตัวเราเสมอ เพียงแค่เราหยุดพักและมองหาด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง